นี้ค่ะเด็กๆหน่วยที่18วันนี้คืนที่แปลเปลี่ยนกิจกรรมสร้างสรรค์หน้า59บาค่ะใบงานนะคะหน้า59ค่ะสีค่ะวินสอค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะก่อนอื่นนะคะเด็กๆมาช่วยคุณครูอ่านนะคะเดือนทั้ง12เดือนนะคะเริ่มจากเดือนแรกนะคะ หเดือนมกราคม2 3, เดือนกุมภาพันธ์สามเดือนมีนาคม4เดือนเมษายนห้าเดือนพฤษภาคม6เดือนมิถุนายน7เดือนกรกฎาคม8เดือนสิงหาคม9เดือนกันยายน10เดือนตุลาคมสิบเดเดือนพฤศจิกายนและสิเดือนธันวาคมค่ะให้เด็กๆเขียนตัวเลข 1-12ลงในช่องสี่เหลี่ยมตามลำดับให้ถูกต้องและระบายสีภาพสัตว์ให้สวยงามน,นะคะเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ 1. เดือนมกราคม 2. เดือนกม2 2> อนุมภาพันธ์3เดือนมีนาคม 4. เดือนเมษายน 5. เดือนพฤษภาคม 6. เดือนมิถุนายน 7. เดือนกรกฎาคม สิงหาคม9เดือนกันยายน10เดือนตุลาคม11เดือนพฤศจิกายนและ12เดือนธันวาคมค่ะและให้เด็กๆระบายสีภาพสัตว์ต่างๆด้วยนะคะผลงานก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ส่งผลงานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วมาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ